ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกระทรวงการคลังจะนำโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้มีมติเห็นชอบในการประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ได้ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และคนเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วจะยังใช้สิทธิ์ได้ในเดือนมีนาคมนี้อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมารับชมความคืบหน้าทั้งหมดได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ อัปเดตล่าสุดนะวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้มีการแจ้งข่าวดีนะครับว่าเตรียมที่จะแจ้งผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หรือว่าบัตรคนจนนะครับ เข้าที่ประชุมครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินได้นะครับ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเป็นการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมด้วยนะครับผมโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าจะนำเสนอผลการลงทะเบียนในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งหลังจากที่นำเสนอครม.แล้วนะครับก็จะมีการประกาศไทม์ไลน์พร้อมเปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนนะครับทำการตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านทางเว็บไซต์ของโครงการ และยืนยันตัวตนเป็นรายบุคคลเพื่อรับสิทธิ์นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังได้มีการคาดการณ์อีกนะครับว่าจะเริ่มจ่ายเงินได้นะครับในช่วงประมาณวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต้องย้ำกับประชาชนนะครับว่าการประกาศรายชื่อจะไม่มีเอกสาร ขอให้ผู้ที่ลงทะเบียนนะครับกดตรวจสอบด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ และระมัดระวังกลุ่มบุคคล มาขอข้อมูลโดยอ้างว่าจะช่วยตรวจสอบสิทธิ์ให้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ต้องระวังกันให้มากๆนะครับ และเงื่อนไขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ใบเดิมยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมอยู่นะครับ ยังใช้สิทธิ์ได้จนกว่าจะมีการประกาศยกเลิกโครงการเดิมนะครับ และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะครับ และได้รับสิทธิ์รอบใหม่ด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ใหม่ได้เลยนะครับ และผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะครับ แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบใหม่นี้นะครับ แล้วยังมีสิทธิ์เดิมเหลืออยู่นะครับ ทางกระทรวงการคลังจะชดเชยให้ตามสิทธิ์ที่ได้รับ และทดการใช้จ่ายไปอีกหนึ่งเดือนถัดไป หลังประกาศยกเลิกโครงการเก่านะครับ และสำหรับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้นะครับ ก็ยังคงเดิมนะครับ ส่วนจะมีการเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในอนาคตนั่นเองนะครับ และสิทธิ์ตามโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะใช้จ่ายอะไรได้บ้างนะครับ ในทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ จะมีวงเงินซื้อสินค้า สองร้อย สามร้อย บาทนะครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ค่าโดยสารรถบขส ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้าและขสมก ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ และในทุกวันที่ สิบแปด ของเดือนนะครับ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเองนะครับ และในทุกวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะครับ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการนั่นเองนะครับผม ส่วนสิทธิสวัสดิการอื่นๆในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมก็ต้องรอรัฐบาลหน้านะครับ มาพิจารณาอีกทีนึงนะครับ ว่าจะมีการเพิ่มอะไรเข้าไปอีกหรือเปล่านะครับผมและในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็คาดว่าจะเปิดให้ทำการตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์แรกก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะครับ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับผม หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการกรอกวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชน และก็แตะไปที่คำว่าตรวจสอบนะครับ และหลังจากที่ท่านรู้ตัวว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนใหม่ และผูกพร้อมเพย์ไว้แล้วเรียบร้อยหรือยังนะครับ ทุกท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะต้องเดินทางไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารเพื่อทำการรับสิทธิ์นะครับ โดยสามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน หรือว่าที่ธนาคารธกสก็ได้นะครับ เอาธนาคารที่ท่านเดินทางสะดวกนะครับ และจะต้องยืนยันตัวตนภายใน สามสิบ วันนะครับเพื่อจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ โดยสิ่งที่จะต้องนำไปในวันที่ยืนยันตัวตนนะครับ ก็มีเพียงบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่มีชิปอยู่ทางด้านหน้านะครับ เพียงใบเดียวนะครับ อย่างเดียวเท่านั้นที่จะต้องเตรียมไปในวันยืนยันตัวตน และสำหรับท่านใดนะครับที่ผลออกมาว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ก็ยังสามารถยื่นขออุทธรณ์ได้นะครับ โดยทางกระทรวงการคลังจะเปิดให้มีการยื่นอุทธรณ์ผ่านทางธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าประมาณนี้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆคลิปสำคัญ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่อง STEEL Play Channel ไว้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ